ทั้งหมดยืนตรง กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูมือตรงหมุนไปรอบตัวเด็กๆจับคู่สองคนค่ะ ใครได้คู่แล้วนั่งลงเลยค่ะลูก นั่งลงเลยนะคะ ได้ยังได้คู่ยัง อ้าวใครที่ได้คู่แล้วกอดกันไว้ กอดกันไว้ เอานั่งลงด้วยสิคะนางเงือกน้อย อีกรอบหนึ่งค่ะเป็นภาษาอังกฤษ นางเงือกน้อยตบบนตบล่างตบหน้าตบหลังตบพร้อมพร้อมกันตบวัน ตบ ตบ